สิบ เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับจังหวัดนครสวรรค์ หนึ่ง ความเป็นมาของจังหวัดนครสวรรค์ นครสวรรค์เป็นเมืองโบราณซึ่งสันนิษฐานว่าตั้งขึ้นในสมัยกรุงสุโขทัยเป็นราชธานี โดยมีปรากฏชื่อในศิลาจารึกเรียกว่าเมืองพระบาง เป็นเมืองหน้าด่านสำคัญในการทำศึกสงครามมาทุกสมัย ตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัย กรุงธนบุรี จนถึงกรุงรัตนโกสินทร์ ตัวเมืองดั้งเดิมตั้งอยู่บริเวณเชิงเขาขาด หรือเขาฤาษี จรดวัดหัวเมือง หรือวัดนครสวรรค์ ยังมีเชิงเทินดินเป็นแนวปรากฏอยู่ เมืองพระบาง ต่อมาได้เปลี่ยนเป็นเมืองชอนตะวัน เพราะตัวเมืองตั้งอยู่บนฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา และหันหน้าเมืองไปทางแม่น้ำ ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออก ทำให้แสงอาทิตย์ส่องเข้าหน้าเมืองตลอดเวลา แต่ภายหลังได้เปลี่ยนเป็นเมืองนครสวรรค์ เป็นสุพรรณนิมิตอันดี นครสวรรค์มีชื่อเรียกเป็นที่รู้จักแพร่หลายมาตั้งแต่เดิมว่าปากน้ำโพ โดยปรากฏชื่อเรียกกันมาตั้งแต่ในสมัยกรุงศรีอยุธยา ตามประวัติศาสตร์ในคราวที่พระเจ้าหงสาวดีบุเรงนองยกทัพมาตีกรุงศรีอยุธยา ครั้งสมัยสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ กองทัพเรือจากกรุงศรีอยุธยาได้ยกไปรับข้าศึกที่ปากน้ำโพ แต่ต้านทัพข้าศึกไม่ไหว จึงล่าถอยกลับไป ที่มาของคำว่าปากน้ำโพ สันนิษฐานได้สองประการคือ อาจมาจากคำว่าปากน้ำโพ เพราะเป็นที่ปากน้ำปิง แม่น้ำยม และแม่น้ำน่าน มาโผล่รวมกันเป็นต้นแม่น้ำเจ้าพระยา หรืออีกประการหนึ่งคือมีต้นโพขนาดใหญ่อยู่ตรงปากน้ำในบริเวณวัดโพ ซึ่งเป็นที่ตั้งศาลเจ้าพ่อกวนอูในปัจจุบัน จึงเรียกกันว่าปากน้ำโพก็อาจเป็นได้ สอง สัญลักษณ์ประจำจังหวัดนครสวรรค์ ตราประจำจังหวัดเป็นรูปวิมาน หมายถึง ตามคติทางศาสนา ที่เชื่อถือกันมาว่าบนสวรรค์นั้นเป็นที่อยู่ของเหล่าเทพทั้งหลาย และผู้มีบุญมาก เท่านั้นจึงได้ไปบังเกิดในสวรรค์ มีวิมานเป็นที่สถิตอย่างสุขสบาย เมื่อจังหวัดนี้ขึ้นชื่อว่านครสวรรค์แปลว่าเมืองของชาวสวรรค์ จึงได้นำเอาวิมานมาเป็นสัญลักษณ์ของเมืองนี้ ดอกไม้ประจำจังหวัดคือดอกสะเหลาหรืออินทรชิต ต้นไม้ประจำจังหวัดคือต้นสะเหลา คำขวัญประจำจังหวัด เมืองสี่แคว แห่มังกร พักผ่อนบึงบอระเพ็ด ปลารสเด็ดปากน้ำโพ สาม อาณาเขตจังหวัดนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์มีอาณาเขตติดต่อกับจังหวัดใกล้เคียงดังต่อไปนี้ ทิศเหนือ ติดต่อกับจังหวัดพิจิตรและกำแพงเพชร ทิศตะวันออก ติดต่อกับจังหวัดเพชรบูรณ์ ทิศใต้ ติดต่อกับจังหวัดลพบุรี อุทัยธานี ชัยนาท และสิงห์บุรี และทิศตะวันตก ติดต่อกับจังหวัดตาก สี่ ภูมิอากาศจังหวัดนครสวรรค์ นครสวรรค์อยู่ภายใต้อิทธิพลของลมมรสุมสองชนิดคือ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งพัดจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือปกคลุมในช่วงฤดูหนาว ทำให้จังหวัดนครสวรรค์ประสบกับสภาวะหนาวเย็นและแห้ง กับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ซึ่งพัดปกคลุมในช่วงฤดูฝน ทำให้มีฝนตกและอากาศชุ่มชื้น ห้า วัฒนธรรมและประเพณีของจังหวัดนครสวรรค์มีดังนี้ งานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ จัดช่วงตรุษจีน เป็นช่วงประเพณีดั้งเดิมของชาวไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดนครสวรรค์ เนื่องในโอกาสฉลองวันตรุษจีน จะจัดให้มีขึ้นราวเดือนกุมภาพันธ์ ในงานจะมีการแห่มังกรทอง ซึ่งชาวจีนถือว่าเป็นเทพเจ้าที่บันดาลคุณประโยชน์อย่างมากแก่มวลมนุษย์ จึงแห่แหนเพื่อแสดงความกตัญญู มีการเชิญเจ้าพ่อเจ้าแม่ตามศาลเจ้าต่างๆ มาร่วมขบวนด้วย ประเพณีการแข่งขันเรือ ในช่วงเทศกาลออกพรรษาจะมีงานปิดทองไหว้พระ วัดที่มีแม่น้ำไหลผ่านหรือวัดใกล้เคียงแม่น้ำ จะมีประเพณีการแข่งขันเรือยาวเป็นการแสดงออกถึงความสามัคคี และความสามารถของฝีพาย ที่นำเรือยาวของตนเข้ามาแข่งขัน งานประเพณีบุญกำฟ้า บ้านวังลอ จัดขึ้นหลังฤดูเก็บเกี่ยวที่บ้านวังลอ ตำบลวังมหากร อำเภอท่าตะโก มักจะจัดขึ้นในวันขึ้นสามค่ำเดือนสาม งานบุญกำฟ้าเป็นประเพณีโบราณของชาวไทยพวน ซึ่งเป็นประชากรส่วนใหญ่ของบ้านวังลอ งานประเพณีสงกรานต์บ้านเขาทอง ตำบลเขาทอง อำเภอพยุหคีรี เป็นงานประเพณีของตำบลเขาทอง ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่มีชาวไทยเชื้อสายมอญอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก แสดงออกถึงศิลปะวัฒนธรรมและการละเล่นพื้นบ้าน ที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวจังหวัดนครสวรรค์ เช่น ลำพิษฐาน ลำช้าเจ้าโลม เต้นกำลำเคียว การจับข้อมือสาวเข้านางสุ่มเป็นต้น หก ภูมิประเทศจังหวัดนครสวรรค์ ลักษณะภูมิประเทศทั่วไปทางด้านตะวันออกของจังหวัดนครสวรรค์ เป็นป่าไม้เบญจพรรณและที่ราบลุ่ม เหมาะแก่การเพาะปลูก มีแหล่งน้ำธรรมชาติขนาดใหญ่คือบึงบอระเพ็ด เป็นแหล่งประมงน้ำจืดที่สำคัญของจังหวัด และยังมีแม่น้ำที่สำคัญหลายสายได้แก่ แม่น้ำปิง แม่น้ำยม แม่น้ำน่าน และแม่น้ำเจ้าพระยา ทางด้านตะวันตกมีป่าทึบ และภูเขาสลับซับซ้อน กั้นอาณาเขตระหว่างจังหวัดนครสวรรค์กับจังหวัดอุทัยธานี พื้นที่โดยทั่วไปของจังหวัดอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลโดยเฉลี่ย ยี่สิบแปด เมตร เจ็ด อาหารพื้นเมืองของจังหวัดนครสวรรค์ คือข้าวเม่าทอด การทำข้าวเม่าทอดนิยมทำกันในอำเภอเมืองนครสวรรค์และอำเภอโกรกพระ ในช่วงเทศกาลออกพรรษา ในงานปิดทองไหว้พระ และงานแข่งเรือตามวัดต่างๆ เพราะเป็นช่วงที่มีข้าวเม่าออกมาใหม่ๆ ซึ่งมีกลิ่นหอมและเป็นฤดูที่กล้วยไข่ให้ผลผลิตพอดี และข้าวโป่ง แต่เดิมเป็นขนมที่ชาวนานิยมทำในประเพณีรับขวัญข้าว ช่วงฤดูเก็บเกี่ยว เมื่อชาวนาเก็บเกี่ยวข้าวแล้วก่อนจะนำข้าวขึ้นยุ้งฉาง จะทำพิธีรับขวัญข้าวโดยการโขลกข้าวโป่ง คือใช้ข้าวเหนียวใหม่ที่เก็บเกี่ยวนำไปนึ่ง แล้วโขลกจนเหนียวนำไปปั้นเป็นรูปอุปกรณ์การทำนา แล้วนำใส่กระบุงไปที่ทุ่งนา จุดธูปเทียนบูชา และเชิญแม่โพสพขึ้นยุ้งฉาง เมื่อเสร็จพิธีก็นำกระบุงนั้นกลับไปไว้ที่ยุ้งฉางเพื่อความเป็นสิริมงคล ส่วนข้าวโป่งจะนำมารับประทานอาหารในครอบครัว แปด สถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดนครสวรรค์มีดังนี้ อุทยานสวรรค์ บึงบรเพ็ด ภาสาร วัดศรีอุทุมพร ศาลเจ้าพ่อนาคราช วัดจันเสน เขาหน่อ ฟาร์มแกะทหารช่าง ตลาดร้อยปีชุมแสง หอชมเมืองนครสวรรค์ ศาลเจ้าพ่อเทพารักษ์ เจ้าแม่ทับทิม และหาดสะเหลา เก้า วัดสำคัญของจังหวัดนครสวรรค์มีดังนี้ วัดคีรีวงศ์ มหาเจดีย์พระจุฬามณีเจดีย์ วัดศรีอุทุมพร วัดป่าสิริวัฒน์วิสุทธิ์ วัดจันเสน วัดหนองโพ วัดเทพนิมิตรทรงธรรม วัดวรนาถบรรพต ศาลเจ้าพ่อเทพารักษ์ เจ้าแม่ทับทิม และศาลเจ้าพ่อนาคราช สิบ ของฝากขึ้นชื่อจังหวัดนครสวรรค์ มีดังนี้ ขนมโมจิ ลูกชิ้นปลากราย ผลิตภัณฑ์งาช้าง ปุยฝ้ายสวรรค์ขนมปุยฝ้าย และเครื่องปั้นดินเผาบ้านมอญ หมู่บ้านมอญ หมู่ที่หนึ่ง ตำบลบ้านแก่ง อำเภอเมืองนครสวรรค์